จูดเบลลิงแฮม ดาวรุ่งฟุตบอลที่แทบทุกทีมชาติอยากได้แต่ทำไมกูรูบอลไทยถึงบอกว่าเขามีภาษากายที่ดีเยี่ยมและไม่จำเป็นต้องถูกดึงดันให้มาค้าแข้งกับทีมชาติจีน นี่คือข่าวที่ทำให้แฟนบอลไทยตื่นเต้นและถกเถียงกันยกใหญ่ แล้วคุณคิดเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนแฟนฟุตบอลทุกคนทักทายครับ วันนี้เราได้ข่าวน่าสนใจจากกูรูฟุตบอลชาวไทยคนหนึ่งที่วิเคราะห์ถึงจูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮม นักเตะดาวรุ่งของเรอัลมาดริดและทีมชาติอังกฤษเขาชี้ว่าภาษากายของเบลลิงแฮมนั้นยอดเยี่ยมมากดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องถูกบังคับหรือดึงดันให้มาลงสนามกับทีมชาติไทยเลย เพราะเขามีความมุ่งมั่นและความสุขในการเล่นที่มาจากภายในตัวเองเองครับ สำหรับใครที่ยังใหม่กับโลกฟุตบอลภาษากายในที่นี้หมายถึงท่าทางร่างกาย และพฤติกรรมที่แสดงออกมาเช่น การแสดงความมั่นใจการยิ้มให้กับเพื่อนร่วมทีม หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวที่ดูคล่องแคล่ว และเต็มไปด้วยพลังงานมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการแข่งขัน เพราะมันสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเล่นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมหาศาลตัวอย่าง เช่นถ้านักเตะมีภาษากายที่ดีเขาจะสามารถนำทีมไปสู่ชัยชนะได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลที่แม่นยำ หรือการป้องกันอย่างแข็งแกร่ง แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้หลายคนเห็นต่าง กูรูคนนี้บอกว่าเบลลิงแฮมไม่เหมือนนักเตะหลายคนที่อาจต้องถูกง้อม หรือดึงดันให้เข้ามาเล่นในทีมชาติไทย เพราะเขาเลือกเล่นด้วยใจจริงทุกครั้งไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากภายนอกและนี่อาจทำให้เราได้คิดว่าในยุคฟุตบอลสมัยใหม่ การดึงนักเตะต่างชาติมาช่วยทีมชาติเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ มันอาจจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งแต่ก็อาจทำให้สูญเสียเอกลักษณ์ของทีมชาติไปด้วยนะครับ ลองนึกภาพดูสิครับถ้าเบลลิงแฮมมาค้าแข่งกับทีมชาติไทยจริงๆ เขาจะสามารถปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากยุโรปได้หรือเปล่า อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลใหม่ๆ แต่บางคนอาจมองว่าเป็นการผสมผสานที่ไม่ลงตัวและนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก มันอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันในหมู่แฟนบอลครับ บางคนเห็นด้วยว่าควรเปิดกว้างกับนักเตะต่างชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพฟุตบอลไทย ให้ก้าวหน้าแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าควรเน้นพัฒนานักเตะในประเทศก่อนเพื่อรักษาความเป็นไทยแท้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองดูตัวอย่างจากนักเตะไทยในอดีตที่เคยถูกดึงมาจากต่างชาติ เช่นการเรียกนักเตะไทยในต่างแดนกลับมาช่วยทีมชาติบางคนประสบความสำเร็จอย่างงดงามแต่บางคนก็ปรับตัวไม่ได้จนกลายเป็นบทเรียนสำคัญและนี่อาจทำให้เราได้ถามตัวเองว่าเบลลิงแฮมจะเป็นกรณีที่ดีหรือไม่ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดที่หลายคนอาจพลาดไป ถ้าเขาไม่ต้องถูกง้อม มาคือเขาเลือกเองมันจะทำให้ทีมชาติไทยดูน่าเคารพมากขึ้นหรือเปล่า เพราะการมีนักเตะที่มุ่งมั่นด้วยตนเองจะสร้างความสามัคคี และความภาคภูมิใจให้กับทั้งทีมและแฟนๆได้ยาวนานกว่าการบังคับครับ สุดท้ายแล้วข่าวนี้เปิดประเด็นใหญ่เกี่ยวกับอนาคตฟุตบอลไทย เราควรเปิดรับนักเตะต่างชาติมากขึ้นหรือไม่ มันอาจทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็เสี่ยงต่อการสูญเสียอัตลักษณ์ และนี่คือจุดที่เราอยากได้ความคิดเห็นจากคุณ คุณเห็นด้วยกับกูรูคนนี้หรือไม่ ถ้าคุณเป็นโค้ชทีมชาติ คุณจะดึงเบลลิงแฮมมาหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ได้เลยครับมาถกเถียงกันดูเถอะ ไทยรัฐออนไลน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash home ไทยรัฐมันนี่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash money ไทยรัฐช้อปปิ้ง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash shopping ไทยรัฐ plus เอช ที ที พี เอส colon slash slash plus dot thairath dot co dot th slash ไทยรัฐทีวี เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash tv Mirror เอช ที ที พี เอส colon slash slash mirrorthailand dot com slash หน้าแรก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash ฟุตบอลต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball Premier League เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash Premier League ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash UEFA Bundesliga เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash Bundesliga กันโชเซเรียอา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash Serie A ลาลิกา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash laliga J League เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash J League ลีกอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash league ตารางคะแนน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football score โปรแกรมผลการแข่งขัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program ดาวซัลโว เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash top scorer ฟุตบอลไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball ฟุตบอลทีมชาติไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash changsuek ไทยลีก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash thai premier league ฟุตซอลไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash ฟุตซอลไทย คอร์บอโอเจ็ด เอไซกัป เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash คอร์บอโอขีดเจ็ดขีด เอ ขีดไซขีดกัป ตารางคะแนน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football slash premier league โปรแกรมผลการแข่งขัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program slash premier league คอลัมน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist บีบางปะกง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash บังเพคัง สนามกีฬาแห่งชาติ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash thai underscore stadium ไฟสปอร์ต เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fesport มวยไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fesport slash มวยไทย มวยโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fesport slash boxing กีฬาโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash worldsport วอลเลย์บอล เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash worldsport slash volleyball แบดมินตัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash worldsport slash badminton มอเตอร์สปอร์ต เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash worldsport slash motorsport กีฬาอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash worldsport slash other วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video ไฮไลท์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash highlight เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash รวนกรอบขอบสนาม ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash และโอคิเล Sport Daily เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash sport underscore daily เชียร์ไทยให้กึกก้อง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash ชีไทย Gallery เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash gallery ซีเกม สองพันยี่สิบห้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash ซีเกม สองศูนย์สองห้า วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video ไฮไลท์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช ไฮไลท์ เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช รวนกรอบคอ underscore สนาม ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช